กาลเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนชีวิต โลกลิขิตวันปีเดือนเหมือนรอยฝัน ชีวิตคนเกิดแล้วดับลับลงพลัน เฉกเช่นวันเดือนปีที่เวียนมา จงก้าวเดินต่อไป ในโลกกว้าง อย่าแรมร้างก่อกรรมดีไว้เถิดหนา มิถึงร้อยชีพก็ถอยมรณา เขานำพาขึ้นเมรุเผา โลกเอาคืน กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระญาติมิตรพี่น้องท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้เป็นพิธีประชุมเพลิงศพของคุณพ่อมนตรีตั้งคติธรรม ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยวาระแห่งชีวิต คุณพ่อมนตรี อำลาจากลูกๆหลานๆและญาติมิตรพี่น้องไปแล้วอย่างมิมีวันกลับเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ยังความโศกเศร้าเสียใจอาลัยรัก ในการจากไปของคุณพ่อครั้งนี้อย่างสุดที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบได้ เพราะเป็นการลาจากหัวใจ ดวงสำคัญในครอบครัวทุกดวงใจที่ เคย โอบอุ้มและเกื้อกูลกันตลอดเวลา เพราะพ่อนั้นคือเลือด คือเนื้อ คือชีวิต คือดวงจิตและดวงใจ นำพาแสงสว่างมาสู่ครอบครัวให้เป็นปกติและมีสุขตลอดมา แต่วันหนึ่งใจดวงนั้นต้องอำลาไป ความโหยให้อะไรหาย่อมเกิดขึ้น เมื่อดวงจิตและสรีระของพ่อแยกจากกัน ลูกนำสรีระที่ปราศจากดวงจิตของท่าน มาบำเพ็ญกุศลณศาลาธรรมสังเวชของวัดอุดมรังสี กำหนดพิธีบุญอุทิศทั้งสิ้น 6 คืน 7 วาระบุญ ตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 2566 ถึงวันที่ 27 พฤษภาคม 6 คืนแต่ 7 วาระบุญด้วยกัน วันนี้คณะเจ้าภาพน้อมจิตส่งใจ ให้คุณพ่อ ไปสู่สุคติหมายยังสัมปรายภพในนามของคณะเจ้าภาพก็ขอขอบพระคุณญาติมิตรพี่น้องทุกดวงจิตดวงใจที่เดินทางมาร่วมในการพิธีประจุเพลิงศพหรือในค่ำคืนที่ผ่านมา พิธีบุญลำดับนี้คือบุญลำดับสุดท้ายที่คณะเจ้าภาพจัดน้อมนำส่งเป็นเสบียงบุญไปถึงคุณพ่อนั่นก็คือการทอดพระไตรบังสุกุลและทอดพระไตรมหาบังสุกุล คณะเจ้าภาพใคร่ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติดังมีรายนามต่อไปนี้ขึ้นทอดพระไตรเป็นลำดับนะครับ ลำดับนี้กระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติดังมีรายนามต่อไปนี้ขึ้นทอดพระไตรเป็นลำดับครับ พระไตร ชุดที่หนึ่ง ขอเรียนเชิญนายอัมพลจงสถาพงพันธ์และนางธีรพรจงสถาพงพันธ์สองท่านขึ้นทอดพระไตรบังสุกุล กราบอาราธนาพระประหลัดสมบัติสมจิตโต ผู้อำนวยการกองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสีเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลกราบเรียนเชิญและกราบรัตนาพระคุณเจ้าครับ ลำดับต่อไปคณะเจ้าภาพใครขอเรียนเชิญคุณศักดิ์ชัย เงินทองขึ้นทอดพระไตรบังสุกุล กราบอาราธนาพระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสีเป็นองค์พิจารณาผ้าไตร บังสุกุลกราบเรียนเชิญและกราบรัตนาพระคุณเจ้าครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ก่อนจะถึงพิธีทอดพระไตรมหาบังสุกุลและกราบเรียนเชิญท่านประธานขึ้นวางดอกไม้จันทร์พิธีประชุมเพลิงศพ คุณพ่อมนตรีตั้งคติธรรมกับผมครูธงชัยสารพจน์ในนามกัลยาณมิตรของครอบครัวตั้งคติธรรมขอนำเรียนประวัติของคุณพ่อมนตรีเพื่อเป็นบันทึกครั้งสุดท้ายก่อนที่สรีระของท่านจะอำลาจากทุกคนไปอย่างมิมีวันกลับ ประวัติคุณพ่อมนตรีตั้งคติธรรม คุณพ่อมนตรีตั้งคติธรรมเป็นบุตรของนายอาเซีย และนางล้วนตั้งคติธรรม มีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งสิ้น6คนดังนี้ 1. นางมารินีตั้งคติธรรม 2. นางวราพรปัญญาพจศักดิ์ 3. นางวรภาตั้งคติธรรม 4. นายสุรพงษ์ตั้งคติธรรม 5. นางสาวนิพาตั้งคติธรรม และ 6. นายอมรตั้งคติธรรม คุณพ่อมนตรี ได้สมรสกับ คุณแม่ ณัฐลักษณ์ปวัฒนาพงศ์มีบุตรธิดาทั้งสิ้น3คนคือ 1. นายทวีศักดิ์ตั้งคติธรรม 2. นางสาวจุฑารัตน์ตั้งคติธรรม 3. นางสาวณทีพัฒน์ตั้งคติธรรม และ 4. นางสาวตวงกมลตั้งคติธรรม คุณพ่อมนตรี ประกอบอาชีพเป็นเจ้าของกิจการมนตรีการช่าง เลี้ยงดูบุตรธิดาด้วยความรักและเอาใจใส่ ปลูกฝังให้ลูกๆขยันหมั่นเพียรซื่อสัตย์สุจริตเป็นคนดีของสังคมตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเพื่อเป็นรากฐานในการดำรงชีวิตจนลูกๆเจริญเติบโตมีความมั่นคงในชีวิต จวบจนปัจจุบัน คุณพ่อมนตรีเป็นคนมีระเบียบ มีวินัยมีความรับผิดชอบ มีความมุ่งมั่นรักพี่รักน้องซื่อสัตย์ซื่อตรง พูดเสียงดังฟังชัด ดูลักษณะผิวเผินจะออกเป็นคนโผงผางแต่ส่วนลึกของหัวใจ เป็นคนที่มีความจริงใจกับบุคคลรอบข้าง ชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยมิได้หวังผลตอบแทนใดๆ ท่านจึงเป็นที่รักใคร่ของบุคคลที่รู้จักและใกล้ชิด โดยปกติคุณพ่อมนตรีเป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรง แต่เมื่อย่างเข้าสู่วัยชราก็มีโรคต่างๆเข้าเบียดเบียนบ้าง แต่ก็อยู่ในความดูแลของลูกหลานพาพบแพทย์ตามกำหนดนัดหมายอยู่เสมอ เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 คุณพ่อมนตรีมีอาการอ่อนล้าในร่างกายและถึงแก่กรรมด้วยอาการสงบณบ้านเลขที่ 10/36 ซอยเพชรเกษม 110 แยก 13 แขวงหนองค้างพลูเขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร สิริรวมอายุได้ 82 ปี คุณพ่อมนตรีตั้งคติธรรมได้อำลาจากลูกหลานไปแล้วอย่างมิมีวันกลับ ท่ามกลางความรักและอาลัยของทุกคน ขออำนาจบุญกุศลผลแห่งกรรมดีที่คุณพ่อได้เพียรทำไว้ขณะดำรงชีวิตอยู่ จงมาเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นภรวะปัจจัย หนุนนำดวงจิตของคุณพ่อให้เดินทางไปสู่สุคติหมายยังสัมปรายภพด้วยเทิน ร้อยอะไรจากใจลูกหลาน 22 พฤษภาน้ำตาพราก พ่อมนตรีจรลาจากทุกสิ่งสรร ดวงตาปิดจิตไกลลับหลับนิรันดร์ ไม่มีวันหวนคืนฟื้นกลับมา พ่อเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามานานนัก ถึงเวลาได้นอนพักสมปรารถนา พ่อทุกข์ยากตรากตรำระกำมา ด้วยดวงใจดุจศิราไม่อาทร ผองลูกหลานกรานก้มประนมกราบ ด้วยซึ้งซาบพระคุณพ่อดุจสิงขร หลับสนิทนิทราอย่าอาวรณ์ หลับตรงที่พ่อเคยนอนพักผ่อนมา ขอวิญญาณพ่อสถิตนิมิตสวรรค์ สรานจิตนิจนิรันดร์นะพ่อจ๋า ลูกนำช่อมาลัยลักษณ์กราบตักลา ให้พ่อพาไหว้องค์พุทธสุดฟ้าเทินด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้งจากลูกหลานพร้อมญาติมิตรพี่น้องทุกคนลำดับนี้กราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านโปรดยืนขึ้นเพื่อเป็นการไว้อาลัยกับการจากไปของคุณพ่อมนตรีตั้งคติธรรมเป็นเวลา1 นาทีครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านเชิญนั่งครับณโอกาสนี้เป็นพิธีทอดพระไตรมหาบังสุกุลและกราบเรียนเชิญท่านประธานขึ้นวางดอกไม้จันทร์คณะเจ้าภาพใคร่ขอกราบเรียนเชิญคุณกิติชัยวิธานธรรมรงค์ขึ้นทอดพระไตรมหาบังสุกุลและเป็นประธานพิธีประชุมเพลิงศพคุณพ่อมนตรีตั้งคติธรรมฝ่ายฆราวาสและขอกราบรัตนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสีเป็นองค์พิจารณาพระไตรมหาบังสุกุลและเป็นประธานพิธีประชุมเพลิงศพคุณพ่อมนตรีฝ่ายสงฆ์กราบเรียนเชิญและกราบรัตนาพระคุณเจ้าด้วยความเคารพอย่างสูงครับ คณะเจ้าภาพกราบเรียนเชิญทุกท่าน ขึ้นทางด้าน ขวามือ ของท่านในฌาปนสถานด้านข้างนะครับขึ้นทางด้านขวาเพียงทางเดียวเว้นระยะห่างทางสังคมประมาณ1 เมตรก็จะกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ขึ้นทางด้าน ขวาของฌาปนสถานแล้วลงทางด้านหน้าเพียงทางเดียวนะครับเพื่อให้คณะเจ้าภาพได้ขอบพระคุณทุกท่านโดยทุก พระศพพกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง โททนสเน่งคงสำคัญหมายในกายมีนรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านขึ้นเมรุวางดอกไม้จันทร์พิธีประชุมเพลิงศพคือพ่อมนตรีตั้งคติธรรมขณะนี้ได้เลยนะครับกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพทุกท่าน ในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบพระคุณประธานในพิธีคุณกิตติชัยวิธานธรรมรงค์ขอบพระคุณคุณศักดิ์ชัยเงินทองขอบพระคุณ คุณอัมพลจงสถาพงพันธ์และคุณธีรพรจงสถาพงพันธ์วันนี้ท่านให้เกียรติกับคณะเจ้าภาพมาร่วมในการพิธีประชุมเพลิงศพหากความจะทราบโดยญาณวิถีถึงดวงจิตดวงใจของคุณพ่อมนตรีตั้งคติธรรมด้วยประการใดในประสัมปรายภพคุณพ่อก็คงจะชื่นใจและปีติสุขใจที่ท่านทั้งหลายได้เดินทางมาร่วมในการพิธีประชุมเพลิงศพในวันนี้ชีวิตก็มีอยู่แค่นี้วันหนึ่ง เกิดขึ้นมาและดำรงเป็นกัลยาณมิตรในสังคมวันหนึ่งก็ต้องอำลาไปคุณพ่อมนตรีอำลาไปก่อนเราอยู่เบื้องหลังก็มาส่งท่าน ท่านคงจะชื่นใจนะเรียนเชิญทุกท่านขึ้นบนฌาปนสถานวางดอกไม้จันทร์ได้เลยนะครับ แล้วลงทางด้านหน้าเพียงทางเดียวเพื่อให้คณะเจ้าภาพได้ขอบพระคุณทุกท่านโดยทั่วถึงและพร้อมเพรียงกันขณะนี้นะครับสุดท้ายนี้ในนามของคณะเจ้าภาพขอกราบอาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดอุดมรังสีโดยเฉพาะเดชะบารมีแห่งองค์สมเด็จพุทธาจารย์โต องค์เคารพสูงสุดของพวกเราจงอภิบาลคุ้มครองทุกท่านให้พบแต่ความสุขและโชคดีคิดสิ่งใดให้สมความปรารถนาจงทุกประการขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
รับของชำร่วยครับรับของชำร่วยด้วยครับ ใคร ตอบอะไร ที่ไหน อ๋อ เปิดไม่ได้